คนเราส่วนมากนี่เข้าใจตนเองว่าสูงเกินกว่าควรมากกว่าคนที่เข้าใจว่าตนเองต่ำกว่าควร ส่วนมากเนี่ยจะเข้าใจว่าตนเองสูงกว่าควรถือดีมีมานะซ่อนอยู่ในจิตใจนั่นแหละลึกๆนะแม้แต่ข้างนอกสามัญสำนึกเราจะพยายามทำตนเป็นว่าเราเองเราทำตนเราไม่คิดว่าเราสูงเราไม่คิดว่าเราสูงแม้จะทำอย่างนี้ขนาดไหนก็ตามลึกๆแล้วเนี่ยคนส่วนมากเนี่ย มันยึดตัวเองถือตัวเองถือดีตัวเองเนี่ยมีอัตตามานะอยู่ในตัวเองเนี่ยอยู่ลึกๆมากกว่าคนที่ เข้าใจตนเองว่าต่ำและถือตนเองว่าต่ำกว่าควรต่ำกว่าจริง ส่วนมากหลงว่าตัวเองสูงกว่าควรสูงกว่าจริงแทบทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ มันเป็นกิเลสอัตตามานะจริงๆนะเพราะเราพยายามทำตนให้เป็นผู้ที่อ่อนน้อมเป็นผู้ที่อย่าไปยกตัวยกตนอย่าไปหลงดีหลงตัวหลงตนอะไรมากมายนักแต่ก็ไม่ได้เข้าใจผิดจนกระทั่งว่าเรามีดีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็เข้าใจผิดว่าเราไม่ดี มีดีบางทีมีดีมากพอสมควรก็เข้าใจว่าตัวเองมีดีน้อยนั่นมันผิดสัจจะผิดฐานแห่งความจริง จะต้องตรวจความจริงว่าเรามีดีพอสมควรเขาว่าดีพอสมควรเราก็รับ ดีจริงๆเราก็มีดีอยู่บ้าง ดีขนาดนั้นขนาดนี้ไม่ใช่ทำเป็น โกหก ความจริงโกหกสัจจะเรามีดีอยู่เท่านี้ แล้วเราก็บอกว่าไม่ใช่แล้วเราไม่มีดีอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็โกหกมันก็ผิดสัจจะนะคนเราก็ต้องมีดีบ้างอยู่นั่นแหละมากหรือน้อยนะ มีความถูกต้องบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่ถูกซะเลยไม่มีความผิดบ้างมีความถูกบ้างอย่างนี้เป็นต้น ในอนุโสตสูตรนี้ก็คือบุคคลมีในโลกสี่จำพวก นะท่านว่างี้นะ ในพระไตรปิฎกเล่ม21นี่แหละนะเรายังเอาเล่มนี้มาอ่านแล้วก็ยังบรรยายไปเรื่อยๆนี่อันนี้ถึงข้อ5นะเราไล่มา ตั้งแต่คตสูตรมาตั้งแต่ อนุพุทธสูตรปปติตสูตรคตสูตรที่1คตสูตรที่2ไล่มาเรื่อยถึงอนุโสตสูตรนี่เป็น ข้อที่5นะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลผู้ไปตามกระแสหนึ่ง บุคคลผู้ไปทวนกระแส หนึ่ง บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วหนึ่ง บุคคลผู้เป็นพราหมณ์ข้ามถึงฝั่งตั้งอยู่บนบก หนึ่ง ท่านแบ่งไว้สี่ลักษณะง่ายๆดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ไปตามกระแสเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเสพกามทั้งหลาย และย่อมกระทำกรรมอันเป็นบาป นี้เราเรียกว่าบุคคลผู้ไปตามกระแส ดูกระภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้ไปทวนกระแสเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่เสพกาม และย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาป แม้มีหน้านองน้ำตาร้องไห้อยู่ เพราะประกอบด้วยทุกข์บ้างเพราะประกอบด้วยโทมนัสบ้าง ก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ นี้เราเรียกว่าบุคคลผู้ไปทวนกระแส ดูกระภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ผุดเกิดขึ้น เป็นผู้ผุดขึ้นเกิดนะ ไม่ใช่ผู้เกิดผุดเกิดขึ้นท่านใช้คำว่าเป็นผู้ผุดขึ้นเกิด ก็คงแปลมาจากคำว่าโอปปาติกะนั่นแหละนะเป็นผู้ผุดขึ้นเกิด ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป นี่เราเรียกว่าบุคคลผู้นี้ตั้งตนอยู่แล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้เป็นพราหมณ์ข้ามถึงฝั่งตั้งอยู่บนบกเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้เราเรียกว่าบุคคลผู้เป็นพราหมณ์ ข้ามถึงฝั่งตั้งอยู่บนบก ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลที่ปรากฏอยู่ในโลก ใครฟังแล้วมีปัญญามีปฏิภาณฟังก็คงพอรู้นะพอเข้าใจแล้วล่ะแต่เราก็เดี๋ยวมาสาธยายรายละเอียดกันอีกนะยกนัยยะยก โวหารยกหลักฐานอะไรต่างๆมาประกอบเปรียบเทียบเราจะได้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นนะ ทีนี้คาถาก็มีว่าชนเหล่าใดในโลกนี้ ไม่สำรวมในกามทั้งหลายยังไม่ปราศจากราคะ ที่ปกติบริโภคกาม ชนเหล่านั้นแลถูกตัณหาครอบงำแล้ว เข้าถึงชาติและชราบ่อยๆชื่อว่าไปตามกระแส เพราะฉะนั้นธีรชนในโลกนี้เป็นผู้มีสติตั้งมั่นแล้วไม่เสพกาม และไม่ทำกรรมอันเป็นบาป แม้ประกอบด้วยทุกข์ก็ละกามได้ นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกบุคคลนั้นว่าไปทวนกระแส นรชนใดแลละกิเลสห้าประการเสียได้ เป็นผู้มีการศึกษาบริบูรณ์มีความไม่เสื่อมเป็นธรรมดา ถึงความเป็นผู้ชำนาญในจิต มีอินทรีย์ตั้งมั่นแล้ว นรชนนั้นแลนักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าผู้มีตนตั้งอยู่แล้ว ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลและอกุศลอันบุคคลได้กำจัดหมดแล้วถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่มีอยู่ บุคคลนั้นเป็นผู้จบเวท อยู่จบพรหมจรรย์แล้วถึงที่สุดแห่งโลก นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่า ผู้ถึงฝั่ง นะ ผู้ถึงฝั่งนั่นก็คือพระอรหันต์แน่นอน เรามาลองสาธยายว่าไปตามลำดับดูนะ บุคคลผู้ไปตามกระแสหนึ่งบุคคลผู้ไปทวนกระแสอีกหนึ่ง บุคคลผู้ที่มีตนตั้งอยู่แล้ว มีตนตั้งอยู่แล้วก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นและไม่เวียนกลับแล้ว แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ สุดท้ายเป็นพราหมณ์เป็นผู้ข้ามถึงฝั่งตั้งอยู่บนบก ตั้งถึงฝั่งตั้งอยู่บนบกนี่หมายความเป็นสำนวน ความจริงก็คือเป็นผู้ที่พ้น โอฆะสงสาร พ้นการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เกิดอีกแล้วจริง อันสุดท้ายเราก็ละไว้อันสุดท้ายเป็นพระอรหันต์กันแล้วกันเพราะเราก็มาพูดถึงสภาพของสามบุคคลคือบุคคลตามกระแสบุคคลทวนกระแสบุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้ว มีลักษณะ ที่เราจะต้องฟังไปซ้ำๆซากๆนี่แหละแล้วมันจะมีลักษณะต่างๆที่อธิบายไปแล้วเราฟังได้นะ จิตเราเนี่ยเป็นตัวปัญญาจิตเรานี่เป็นตัวรู้สึกเป็นตัวที่เป็นเองเราจะรู้สึกได้เลยเราตรวจความรู้สึกของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจ นะ ตั้งแต่ปัญญาตอนแรกว่าเป็นผู้ไปตามกระแสอาตมาก็อธิบายมาแล้วเล่าๆ กระแสของโลกีก็อยู่อย่างโลกีนั่นแหละเสพกามเสพอะไรต่ออะไรที่เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ควรได้ควรมีไปตามเรื่อง ไม่เข้าใจว่าทำกรรมอันนั้นเป็นบาปเป็นหนี้ เราก็สะสมไปเป็นกิเลสเป็น อะไรต่างๆนานาเป็นกิเลสตัณหาอุปทาน สมโลภสมโกรธ สมในเรื่องที่เราเองเราไม่รู้แท้โมหะ เราก็หลงวนเวียนอยู่อย่างนั้น นั่นเป็นหลักใหญ่ๆอาการของมันเป็นอย่างไรเราก็ต้องศึกษาว่าโลภเป็นอย่างไรโกรธเป็นอย่างไรหรือว่าการหลงที่ไม่รู้แท้รู้จริงเป็นอย่างไรมันมีหลงนิดหลงหน่อยหรือว่าหลงมากๆหลงตีลังกากลับกันเลย หรือเราว่าหลงอย่างซับซ้อนเลยตีลังกาวนไปวนมาซับซ้อนเลยก็ได้นะหลงวนเลยก็ได้ เราต้องเรียนรู้นะ ผู้ไปตามกระแส อาตมาก็จะไม่อธิบายมากละมันธรรมดาของผู้ไปตามกระแสในโลกนี้เป็นยุคอย่างนั้นคนไปตามกระแสก็คือทุกคนเป็นปุถุชนทุกคน ทีนี้ทวนกระแสเนี่ยนับเอาขนาดไหนเรามาอ่านดูสินะ บุคคล บางคนนะ ในโลกนี้ย่อมเสพกามทั้งหลายและย่อมกระทำกรรมอันเป็นบาป อันนี้ตามกระแส บุคคลผู้ไปทวนกระแสนี่คือบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่เสพกามคำว่าไม่เสพกามเนี่ยนะ ไม่เสพกามนี่คือ พยายาม ไม่เสพกามและย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปแม้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ นี่เป็นสำนวน ที่จริงก็คงไม่จำเป็นจะต้องมาถึงกับขนาดปฏิบัติไปก็นั่งร้องไห้น้ำตานองอยู่ตลอดเวลาหรอกก็เป็นสำนวนนะเป็นสำนวนที่ทำให้เราเห็นว่าแม้เราจะสุดทนตั้งตนอยู่บนความลำบากลำบนยากจนกระทั่งปฏิบัติไปกันนานองน้ำตาร้องไห้อยู่อย่างเงี้ย เพราะประกอบไปด้วยทุกข์นะมันทุกข์มันทุกขายะอัตตานังปทหตินะมันทุกข์เพราะประกอบไปด้วยโทมนัสมันก็ จิตใจมันก็ไม่แข็งแรงจิตใจมันก็เสื่อมจิตใจไม่ใช่มันจิตใจมันเสื่อมหรอกจิตใจเนี่ยตั้งมั่นตั้งดีอยู่แต่ว่ามีกิเลสโทมนัสก็เสียใจ มันก็ไม่ค่อยจะสบายละ มันเป็นธรรมดา ถึงแม้ว่าจะแม้มีหน้านองน้ำตาร้องไห้อยู่เพราะประกอบด้วยทุกข์บ้างเพราะประกอบด้วยโทมนัสบ้างก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ นี้เราเรียกว่าบุคคลผู้ไปทวนกระแส เพราะคนทวนกระแสก็คือคนที่ต้องมีปัญญารู้ว่าเราปฏิบัตินี่เราต่อสู้เราฝืนเราฝึกปรือแม้มันจะหนักจะหนาจะทุกข์จะโทมนัสอยู่อย่างไรตั้งตนอยู่บนความลำบากอย่างไรก็ตาม เราก็พยายามทำให้ได้ดังที่หลักเกณฑ์ท่านบอกไว้อันนี้อย่าเป็นละเมิดอันนี้อย่าไปทำ อันนี้เป็นกามอันนี้เป็นภพ อันนี้เป็นกรรมกิริยาที่เป็นบาปสมาจาร เป็นความประพฤติที่ไม่น่ากระทำควรละควรเลิกเราก็ละเราก็เลิกอยู่ภาคเพียรละเลิกอยู่ถ้ามันละเมิดก็ ตั้งใจใหม่ มันละเมิดหรือมันว่ามันอ่อนแอมันแพ้ได้ แต่เราต้องพยายามทำให้ได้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 ถ้าแพ้มากๆมันก็แย่มากๆเท่านั้นเอง ถ้าได้ไปเรื่อยๆแม้มันจะหนักหนาสากันอย่างไรเราก็ทำได้อยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะเราเรียนวิธีการ มีวิปัสสนาภาวนาสมถภาวนาอะไรในประกอบไปจริงๆ แล้วก็เกิดญาณหรือว่ามีญาณมีความรู้อ่านออกจริงๆเลยนะว่าเราเลิกได้ละได้ค่อยยังชั่วค่อยง่ายขึ้นเบาขึ้นฟื้นขึ้น ความทุกข์หรือความโทมนัสนั้นก็น้อยลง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  และผลมันดีอย่างไรเราก็จะอ่านเห็นผลดีก็มัน ตามมาเรื่อยๆความเจริญหรือความที่ยินดีที่ได้ทำที่เจริญธรรม มันก็จะเกิดในใจในญาณของเราเองเกิดจริงๆเกิดในญาณแล้วก็เต็มใจพอใจ มันจะแตกต่างกับคนโลกที่ตามกระแสไปเรื่อยๆ แตกต่าง มันจะแตกต่างแต่กรรมกิริยาหลายอย่างคนทั้งโลกหรือโลกุตระบุคคลพระอริยเจ้าก็จะทำเหมือนกัน กินข้าวก็ยังจะกินข้าวอยู่เหมือนกันนุ่งห่มก็ยังจะนุ่งห่มเหมือนกันทำงานก็ยังจะทำงานเหมือนกัน ดีไม่ดีแม้แต่เราจะ สัมผัส กระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือมีกรรมกิริยา ก็จะไปเหมือนกันกับชาวโลกอยู่ได้นั่นแหละ แต่ บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณสูงขึ้นจิตวิญญาณสบายขึ้นเบาขึ้นไม่ยากได้โดยไม่ลำบากได้โดยไม่ยากจนกระทั่งเป็นฌานจนกระทั่งเป็นวิมุตติยิ่งวิมุตติแล้วยิ่งง่ายใหญ่เลย ยิ่งวิมุตติแล้วยิ่งง่าย เบาง่ายเป็นฌานก็ยังไม่ฌานบริบูรณ์มันก็อาจจะได้โดยง่ายได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากบ้างแต่ก็อาจจะยังมียากมีลำบากอยู่บ้าง แต่ก็ ง่ายขึ้นไม่ลำบากขึ้นไปเรื่อยๆเข้าสู่สภาพฌานสภาพวิมุตติเป็นลำดับลำดับจริงๆนะ พระผู้ทวนกระแสนี้ท่านตั้งเอาขีดเอาไว้ให้ชัดๆว่าผู้ฝึกปรือผู้อดทนผู้บำเพ็ญ เพราะงั้นรู้แจ้งแน่จริงว่าหลักเกณฑ์พระเจ้าท่านทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ทำไป จะร้องไห้หน้าน้องน้ำตาอยู่ ก็เห็นกันทั้งนั้นแหละอาตมาก็เห็นเกือบทุกคนน่ะ อย่าว่าแต่ฆราวาสเลยแม้แต่สมณะ นะ แต่ว่าสมณะเขาไม่ร้องไห้ให้เห็นเท่าไหร่อาย ก็ร้องไห้ถึงแม้จะไม่ร้องไห้ไม่ได้ใช้ศัพท์ว่าร้องไห้ก็ตามเราก็รู้อยู่ว่าเราทุกข์เราลำบากเราทุกขายะเราตั้งตนอยู่ได้ด้วยยากด้วยลำบากนะเราก็เข้าใจแล้วเราก็พยายามฝึกปรือจริงๆ มันลดมันละได้จริงๆ ก็เรียกว่าเราทวนกระแสจริงๆมันไม่ใช่ของง่ายได้อย่างที่พูดกันว่าแหมปฏิบัติธรรมนี่มันง่ายได้เพียงแต่รู้ก็จบแล้ว มันจบที่ไหน ไม่รู้นะยิ่งดีไม่ดีเข้าใจผิดด้วยซ้ำไปว่าตัวเองจบ รู้ผิด รู้ผิดหรือเข้าใจว่าตัวเองจบด้วยซ้ำแต่แท้จริงตัวเองก็ตามกระแสอยู่ในโลกเพราะไม่เข้าใจชัด ถ้าเข้าใจจริงแล้ว ว่าทิศทางนี้ทำอย่างนี้แหละคือการ ออกเรียกว่าเนกขมมะ การออกจากความวนอยู่ในโลกอย่างที่เคยวนเคยเป็น เราจะเข้าใจอาการสภาพพวกนั้นกันจริงๆ ทีนี้เอาบุคคลที่สามก่อนบุคคลที่สามที่ว่าบุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วนะ บุคคลผู้มีตนตั้งอยู่แล้วนี่คือบางคนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ ผุดขึ้นเกิด ต้องใช้คำว่าผุดขึ้นเกิด อาตมาไม่ได้ดูพระบาลี นะก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกพระบาลีนะผู้ผุดขึ้นเกิดคือจิต เป็นความหมายภาษานี้เป็น ภาษาของโอปปาติกะผุดขึ้นเกิด คือจิตนี่เกิดจริงๆผุดขึ้นเกิดไม่ต้องเปลี่ยนร่างเปลี่ยนกาย จิตใจนะผุดขึ้นเกิดอยู่ในภพของจิตอยู่ในจิตเอง ผุดขึ้นเกิด นะเกิดโดยตัวจิต ไม่ต้องเปลี่ยนรูปเป็นร่างยังมีร่างกายอย่างเดิม จะเรียกว่าปรินิพพานในภพนั้นคือผุดขึ้นเกิดที่ว่าเรียกว่าปรินิพพานในภพนั้นหมายความว่าไม่เวียนตกต่ำยังไงยังไงก็อยู่ได้ อย่างนั้นแหละ และสุดท้ายก็จะ ถึงขั้นปรินิพพานเองก็ยังได้ โดยไม่ต้องภาคเพียรอะไรนัก แต่ถึงขั้นเรียกว่าถึงขีด เอียงไปข้าง ต้องตายแน่นอนเหมือนกับคนเนี่ย เป็นเด็กแล้วก็เป็นหนุ่ม แข็งแรงขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วถึงอีกระยะหนึ่งมันก็จะถึงขั้นสุด โตสุด จากโตสุดแล้วก็ถึงขั้นตั้งอยู่ได้เต็มที่แล้วก็จะเสื่อม จะไม่เกินนั่นอีก พอโตได้เต็มที่หรือว่าโตได้สุดแล้วจะถึงขั้นสูงสุดแล้วจากนั้นไปก็คือเสื่อม จะบำรุงให้ตายยังไงจะทำยังไงยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะเวียนกลับไปเป็นหนุ่มเป็นเด็กอีก จะต้องเสื่อมไปสู่ตายเป็นแน่นอน นั่นเรียกว่าเข้าเขตเข้าขั้นของมันเข้าขีดของมันแล้วที่มันจะต้องไม่เวียนกลับมาเป็นอย่างเก่าได้อีก ไม่มีทางจะเวียนมาได้อีกเข้าเขตเข้าขีดก็มันไปจริงๆเลย มีแต่ทางที่จะเสื่อมสูญไปแล้วก็จะตายสูญเลิก ในนามธรรมก็เหมือนกัน มีส่วนที่ทำให้ได้ถึงขั้นขีดโตสุด แล้วก็จะโตสุดไปในทางนู้นเลยไม่เวียนกลับเข้ามาหาทางด้านต่ำอีก ไม่มีเวียนกลับมาอีก ความหมายอันนี้พยายามเข้าใจให้ดีว่าคือเข้าถึงรอบเนี่ย จะเป็นรอบของมันแต่ละขั้นแต่ละตอนขนาดไหนมันมีสภาวะรองรับมันมีมากพอถึงขั้นถึงขีดพอเป็นอย่างนั้นจริงๆไว้ใจได้ แต่ถึงวันไว้ใจได้อย่างไรพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนให้ประมาท น่าจะเป็นพระอนาคามีแล้ว เป็นผู้อุปปาติกะผุดขึ้นเกิดเองได้แล้วไม่เวียนกลับจะปรินิพพานในภพนั้น ท่านก็ไม่ให้ประมาทให้ปรินิพพานหรือว่าให้สูญให้หมดให้สิ้นใน ส่วนละเอียดนั้นให้ทำให้หมดจริงๆไม่ประมาทแม้โทษภัยอันมีประมาณน้อย นะไม่ให้ประมาท คนเรานี่ชอบประมาทอย่าว่าแต่ถึงขั้นพระอนาคามีเลย แม้แต่พวกเราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีตนตั้งอยู่แล้วได้พอสมควร โดยเฉพาะไม่ใช่ตนเองตั้งอยู่ได้เองด้วย อยู่กับหมู่เนี่ยอาศัยหมู่พากันตั้งอยู่เนี่ยอย่างปฐมอโศกเราเนี่ย ตั้งอยู่ได้ โดยหมู่ คนทำก็ทำไปคนขยันขยันไปคนเอาภาระเอาภาระไป เสร็จแล้วเราก็อาศัยอยู่กับหมู่หมู่ก็พาไปก็ตั้งอยู่ได้เราก็แฝงไปแฝงไป ตั้งอยู่ได้และประมาท ตนเองจะเสื่อมลงต่ำลงไม่ค่อยรู้ตัว ต่อให้ตัวเองไม่เสื่อมลงไม่ต่ำลงก็ตามถ้าเราไม่เจริญขึ้น เราก็จะเสื่อมหรือว่าเราก็จะไปไหนไม่รอดเพราะว่าโลกที่เจริญอย่างหมู่เขาเจริญขึ้นเนี่ย หมู่มี100 คนหมู่เขาก็พัฒนาเจริญขึ้นเรื่อยๆแต่เราเองเราอยู่เท่าเก่า ถ้า100 คนนี้คือองค์ประกอบสมบูรณ์ อีก99 คนเขาไปไหนหมดแล้วตัวเองไม่ไปนะตัวเองอยู่ที่เก่านะตัวเองก็ถูกเขาทิ้ง การถูกเขาทิ้งนั่นน่ะ <coughs> จนกระทั่งเขาไป จนกระทั่งข้ามถึงฝั่งหมดตัวเองไม่ได้ไป อยู่ที่เก่าอะนะ ก็เท่าตัวเองตกนั่นแหละ นะ ถ้าเราจะดูในสภาพอยู่กับที่ไอ้ขึ้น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 ไปเนี่ยนะ ถ้าการขึ้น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 ไปเนี่ยมันเป็นตัวอยู่กับที่ ถ้าการขึ้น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 ไปนี่เป็นตัวอยู่กับที่ไอ้ตัวอยู่กับที่นี่คืออะไร ตัวอยู่กับที่ตอนแรกแล้วก็มีคนที่เขาขึ้นขึ้นขึ้นไปไม่มีที่หยุดวุฒิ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  มันก็ห่างขึ้นไปทุกที ห่างขึ้นไปทุกที ถ้าไอการเดินเคลื่อนอยู่นี่คือการอยู่กับที่ การตั้งอยู่กับที่จริงๆนี่คืออะไร คือการถอยหลัง การที่จากที่ตรงนี้นี่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือการอยู่กับที่นี่สมมติว่างี้ ก็คือการมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่จริงมันก็ห่างขึ้นเรื่อยๆความห่างมันมีอยู่เรื่อยๆตัวเองเนี่ยถ้าเอาการเคลื่อนที่อยู่เรื่อยๆนี่เป็นการอยู่กับที่ ตัวเองก็จะต้องถูกเพื่อนทิ้งห่างอยู่เรื่อยๆใช่ไหม มันก็เท่ากับตัวเองถอยหลังลงมา นี่เป็นนามธรรมอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นในการอยู่กับหมู่ถ้าเราไม่เคลื่อนไปกับหมู่เราก็ถูกหมู่ทิ้ง เท่ากับเราเสื่อมจากหมู่ เสื่อมจากหมู่จริงๆ เป็นความจริงอย่างนั้นสัจจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการตั้งอยู่เนี่ยอย่าอยู่ในพวกเราเนี่ย หลายคนนอกจากจะยังไม่เที่ยง ยังไม่ตั้งอยู่ได้ดีอาศัยแต่หมู่ดึงไปพาไปเฉยๆก็อยู่รอดตัวไปเฉยๆ ถ้าไม่มีหมู่เสียแล้วเนี่ยอ่อนแอนะตก ช่วยตนไม่ได้ ไม่มีภูมิของตนเอง อย่างนี้มีอยู่เหมือนกันแฝงๆอยู่ในหมู่เราเนี่ยระวังเถอะ เพราะเราไม่ควรจะประมาทไม่ควรจะหยุดไม่ควรจะเฉยไม่ควรจะ มันขี้เกียจนะสรุปแล้วเนี่ยมันไม่ตัวอะไรหรอก มันตัวขี้เกียจ นะ ตัวขี้เกียจนี่เป็นตัวร้ายแรง นะแล้วก็ไม่พยายามพัฒนาขึ้นไป นะ เพราะการขยันภาคเพียรพยายามอุตสาหะวิริยะขึ้นเถอะ ในมุมที่อาตมาเคย พูดซ้ำซากเตือนแล้วเตือนอีกก็คือพวกเราเนี่ย มันจะประมาทตรงที่มันมีตั้งอยู่ได้แล้วเราเองเราก็เลยอาศัยแรงคนอื่นนั่นคือลึกๆคือตัวเป็นหนี้ อาศัยหมู่โดยตนเองเนี่ยไม่กระทำ เมื่อไม่กระทำตัวเองก็ไม่มีผลได้ไม่มีผลเกิดไม่มีกรรมที่เป็นกุศลไม่ได้สร้างสรรค์ ยิ่งไปหลงเข้าใจผิดว่าปฏิบัติธรรมคือ อยู่เฉยๆสงบ เอาภาระตน ดูแต่จิตวิญญาณของตนแล้วก็หยุดสงบเป็นแบบฤาษีเข้าใจผิดไม่ทำงานทำการไม่สร้างไม่สรรไม่อะไรต่ออะไรเลย แบบนั้นยิ่งเป็นหนี้ชัดๆเป็นหนี้ชัดๆมันไม่ได้แม้แต่โลกเขาก็ไม่เอาธรรมดาสามัญโลกเขาก็ไม่เอา โดยธรรมของพระพุทธเจ้านะ มีสมาธิไม่เอาเหมือนกัน